สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเครื่องมือยี่ห้อ INGCO จากจีนมาแรงแล้วก็โตเร็วมาก ตัวนี้เป็น grinder มีแบตเตอรี่ในตัวใช้ แปด โวลต์ก็คือ สอง ก้อนอนุกรมกันนะเนาะชาร์จด้วย ยู เอส บี Type C INGCO ตอนนี้ก็มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการแล้วแต่ผมไม่รู้จักนะว่าเป็นใคร ปรับรอบได้ ห้าพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที หัวจับที่ให้มามี สอง ตัว แต่ตรงนี้เขาบอกว่า สามจุดสอง มอมอ อันนี้ก็คือรายละเอียดข้างๆกล่องเขา Professional Tool Made Affordable อ๋อนี่ไงเขามีรายละเอียดผู้นำเข้าอยู่ตรงนี้ด้วย All Tool and Equipment จำกัดอยู่แถวบางพลี ประเทศผู้ผลิตก็เป็นประเทศจีนนั่นแหละ แกะมาดูกันเลย กล่องแบบ อย่างดีเลยนะ ไม่ใช่กล่องพลาสติกแข็งนะ เป็นกล่องกึ่งแข็ง ด้านหลังนี่ก็จะมีเลอะๆอะไรมาหน่อย กล่องไนล่อนกึ่งแข็งนะฮะ รูดซิปออกมามีหูหิ้วสีสดใสมาก มี warranty card ใบรับประกัน อันนี้ก็เป็นคู่มือในกล่องก็จะมีตัวหลักก็คือตัวนี้ครับ ตัวไม่ใหญ่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ชุดนี้นะ มีกระเป๋าให้ครบชุดอย่างดีเลย กระเป๋าดีเลยล่ะ เครื่องเจียแบบนี้เครื่องเจียสายอ่อนสมัยก่อนนะ ก็จะเป็นแบบ เอ ซี ผมเคยใช้ของยี่ห้อหนึ่ง สมัยนั้นไม่ได้ใช้อย่างเดียวสั่งมาขายด้วยนะ แล้วผมก็ใช้เองอยู่ด้วย จนกระทั่งมันพังไปแล้ว ก่อนหน้านี้ตอนที่ผมซ่อมกล้องใหม่ๆ ผมก็ซื้อตัวนี้มาใช้ ราคาไม่กี่ตังค์ฮะ ผมเคยรีวิวไปใน channel แล้ว แล้วก็ใช้ได้ ส่วนมากใช้แต่งานขัดเงาขัดสนิม เวลากล้องที่มันสนิมเยอะๆอะไรพวกนี้ ก็จะใช้ตัวนี้ แรงมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย ใช้ได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้แบตเตอรี่มันเสื่อม ทีนี้ก็เลยจะเอาตัวนี้มาเสริมอีกตัวหนึ่ง ใส่ safety guard ตัวนี้ได้นะ ตัวการ์ดใบตัวนี้ ป้องกันสะเก็ดกระเด็นเข้าตา โดยการต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะ ตัวที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะเป็นเกลียวแบบนี้ เขาจะมีทิศทางบอก เหมือนหมุนเปิดขวดปิดขวดไม่ต้องอาศัยความรู้อะไร แค่ไขเข้าไป แล้วตัวนี้ก็จะเป็น เกลียวสำหรับถอด หัว ตัวล็อก แล้วก็ตัวหัวจับ ดอกอุปกรณ์นะ ตัวนี้ให้มาสองตัว ก็จะมีให้มาพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวผมเทมาให้ดูกัน ล้อขัดทรายเนี่ยให้มาหลายตัวเลย ใบขัดเป็นใบกระดาษทรายสองหน้าด้วยนะ สำหรับงานละเอียดละเอียดเลย แล้วก็มีดอกที่เป็นหินเบอร์ละเอียดเนี่ยเล็กๆให้มาอีกห้าตัว มีดอกขัดที่เป็นคาร์บายแบบนี้มาให้อีกหลายตัวเหมือนกัน นี่เป็นดอกซ้อล่องนะครับ อันนี้ตัวนี้ใช้ซ้อล่องได้ ที่เป็นเกลียวปล่อยตัวนี้ใช้กับล้อผ้าสักหลาดตัวนี้นะ เอาไว้ปั่นเอาไว้ขัดเงาอะไรพวกนี้ ตัวนี้นะครับจะมี เป็นแผ่นอันนี้ใส่ตัวนี้ อ่าอย่างนี้ง่ายกว่าเนาะ อ่ะอย่างนี้กันใบลื่นเวลาเราเจีย ใส่ประกบไปอย่างนี้นะ แล้วก็หมุนเข้าไป เข้ากับแกนตัวนี้ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย ไม่ต้องไปหาไขควงนะครับ ในกล่องจะมีตัวนี้ให้มา เป็นประแจแล้วอีกด้านเป็นไขควงแบบนี้ ก็ไขเข้าไปเลย อันนี้ใช้ตัดพลาสติกก็ได้นะ ตัดพลาสติกตัดของที่มันอ่อนๆนิ่มๆเนี่ยเป็นใบมินิคัตเตอร์ได้ ตัวเนี้ยก็จะให้มาสองอัน ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็อยู่ในชุดติดมาในกล่องแบบนี้เลย ขนาดจะเกือบๆเท่ากันนะ ในที่ติดมากับตัวนี้จะเล็กกว่านิดนึง ดูตัวที่เขาติดมาในเครื่องก่อนนะว่าขนาดกี่มิล ที่เขาติดมาในเครื่องเนี่ยขนาดประมาณ สามจุดหนึ่งหก ที่เขาบอก สามจุดสอง ก็คงเป็นตัวนี้แหละ และตัวนี้ให้มาอีกตัวหนึ่งอ่าตัวนี้ใหญ่กว่าประมาณ สามจุดสี่เก้า สามจุดห้า มิลนั่นแหละ ตัวนี้ก็ไม่ได้แถมใบตัดเลื่อยวงเดือนใบเหล็กแบบนี้มานะ เดี๋ยวผมเอาของชุดนี้มาใช้ได้ ของชุดนี้มีที่เอามาใช้ได้หลายอันเลย ตัวแปรงปัดขัดสนิมอะไรพวกนี้ก็เอามาใช้ได้ ดีนะตัวนี้ แถมมาก็เยอะด้วย ทีนี้เราก็มาดูว่าเขาจะใส่ใกล้เคียงกับอันไหน สามจุดสอง หรือ สามจุดห้า มากกว่า ใส่ สามจุดสอง ได้ใกล้เคียงกว่า แล้วก็ใส่ สามจุดสอง เข้าไป วิธีใส่ก็คือใช้ตัวหัวจับที่เป็นทองเหลืองอันนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ใส่ตัวล็อกเข้าไป ป้องกันเวลาเราหมุนแล้วเขาหมุนตาม แล้วก็กดตัว spindle lock ตัวนี้ไว้ ต้องการความแน่น เราก็ใช้ประแจที่เขาให้มาในชุดเนี่ยนะครับ จะพอดีเลยหรือถ้าไม่ไม่ถนัดกับไอ้เล็กๆแบบนี้หาประแจปากตายติดไว้ในกล่องเลยสักตัวหนึ่งก็ได้อันนี้ล็อกติดแล้ว ในส่วนของการทำงานของเขาเนี่ยก็มีปุ่มนี้ปุ่มเดียว ดันลงไป เปิด เปิดกับปิด ตรงนี้ การตั้งระดับความเร็วรอบ ก็ดูที่ตัวนี้ เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบนี่นะ เปิด แล้วกดมาทางลบก็เบา อันนี้คืออ่อนสุดแล้ว ประมาณ ห้าพัน รอบอย่างที่เขาบอก ถ้ากดมาทางบวก ขึ้นไปถึงเลขห้า สูงสุดเลย ตาม body เขาเนี่ยจะเห็นว่ามีร่องมีช่องอยู่ ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่ต้องหาอะไรไปอุด เป็น port สำหรับระบายอากาศระบายความร้อนนะครับ ที่มันจะเกิดขึ้น ส่วนตรงนี้เป็น indicator แสดงระดับแบตเตอรี่ ทุกครั้งที่เราเปิดใช้งานเขาก็จะโชว์ขึ้นมา อันเนี้ยออกจากกล่องออกจากโรงงานมันจะมีไฟประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรคือจะติดอยู่ สาม ดวงแบบนี้นะครับ การชาร์จก็ใช้ ยู เอส บี Type C เดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดู สายชาร์จไม่ได้แถมมาให้นะฮะ ทั้งสายชาร์จทั้งอะแดปเตอร์ไม่มีทั้งคู่เลย ผมใช้ชาร์จของผมเนี่ยโดยใช้สายชาร์จแบบ Type C to Type C ด้วยนะ ผ่านอะแดปเตอร์ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ อ่ะ ตอนนี้ชาร์จแล้วเดี๋ยวผมอ่านที่มิเตอร์ให้ก่อน กระแสชาร์จอยู่ที่ สอง แอมป์กว่าๆ ชาร์จแรงนะ ใช้ได้เลย ทีนี้ในส่วนของการชาร์จเนี่ยจบไป ในขณะที่ชาร์จเนี่ยเปิดใช้ได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ นี่เสียบชาร์จอยู่ เปิดไม่ติด เป็นการออกแบบที่ถือว่าดี บางท่านบอกเฮ้ยเสียโอกาสบางทีจะต้องใช้ก็ต้องแลกนะ ถ้าแบบเนี้ยแบตเตอรี่เราจะอายุยืนยาวจะทนกว่าปล่อยให้ผู้ใช้เนี่ยชาร์จไปใช้ไปมันดีกว่ากันเยอะ ก็คือชาร์จได้ให้เต็มแล้วกัน ก็ตัดได้แบบนี้ครับ ต้องการจะตัดพวกแผ่น พี วี ซี หรือว่าอะไรก็ตามที่เรา จะต้องการเจาะให้เป็นรูอย่างเช่นกล่องที่เราจะใส่ชุดคิดใส่ชุดประกอบ power supply ประกอบชุด DIY อะไรก็ตาม ถ้าเจาะเป็นรูวงกลมเนี่ยไม่มีปัญหา เราใช้โฮซอหรือดอกเจดีพวกนี้เราก็ เจาะได้ไม่ยากใช่ไหมจับกับสว่านทั่วๆไป แต่ถ้าจะต้องการ ขัดหรือต้องการเจียต้องการตัดไม้ตัดพลาสติกอะไรพวกนี้เราก็ต้องใช้เป็นใบพวกนี้ผมแนะนำให้ไปซื้อใบแบบนี้ใบที่เป็นเหล็ก แล้วก็มันจะมีหลายเกรดนะเอาคุณภาพดีๆ ไม่แพงมากอะฮะหาซื้อง่าย ถ้าตัวนี้ตัดเร็วกว่าเยอะเลย เร็วกว่าใบกระดาษทรายพวกนี้เยอะเลย เป็นการใช้เครื่องมือผิดประเภทนะครับ หนามากแล้วก็ไม่ควรจะมาใช้กับอุปกรณ์พวกนี้ แต่ว่าอันนี้ให้ดูสมรรถนะให้ดูการทำงานของเขาว่าเขาไปได้เขาใช้ได้ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะใช้ เพราะว่ามีเครื่องมือที่ทำได้สะดวกกว่านี้เร็วกว่านี้เยอะแยะครับ กรรไกรตัดท่อหรือว่าเลื่อยมือธรรมดานี่ก็เร็วกว่าแล้ว งานที่เหมาะสำหรับตัวนี้ก็คืองานตัดขัดเจาะเจียเซาะร่องใช้ได้หมดเลย เพียงแต่ว่าสเกลของงานที่ทำเนี่ยมันก็จะเล็กลงเป็นสำหรับงาน Hobby งาน DIY งานเล็กๆ อย่างเช่นงานที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ยขัดคราบสนิมขัดอะไรตามชิ้นส่วนตามอะไหล่ของตัวกล้องของที่ผมซ่อมอยู่เนี่ยนะฮะ ก็จะใช้ประโยชน์ได้เยอะ หรือแม้แต่งาน modify แต่งนู่นแต่งนี่อะไรเล็กๆน้อยๆก็ใช้ได้ดี ตัวนี้ไม่มีมาให้ในชุดนะ ใบตัดที่เป็นใบเหล็กเนี่ย ส่วนใบที่ผมได้ใช้อีกใบหนึ่งใช้ประจำใช้เยอะเลยก็คือใบนี้ที่เป็นล้อผ้าสักหลาดเนี่ยนะฮะ โดยที่จะต้องใช้กับน้ำยาขัดตามประเภทของงานที่เราใช้นะฮะ จะสังเกตเห็นว่าศูนย์เขาเนี่ยนิ่งมาก นิ่งกว่าตัวไฟฟ้าที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเป็นตัวแรกที่ผมใช้เมื่อประมาณเกือบเกือบสิบปีที่แล้วนะ สำหรับท่านที่ใช้งานประจำคิดว่าเหมาะกับงานที่ใช้ไฟฟ้าของ INGCO เขาก็มีรุ่นที่ใช้เสียบปลั๊กไฟฟ้าก็มีนะ นิ่งมากแล้วเวลาเราจับเวลาเครื่องเขาหมุนเนี่ย จะไม่รู้สึกว่ามันสั่นมันสะท้านมือ center ดีมากศูนย์ดีมาก มอเตอร์ก็เสียงไม่ไม่ดังมาก ตัวเล็กนี่เผลอๆเสียงดังกว่าอีกนะ เท่าที่ผมจำได้เนี่ย แต่ตอนนี้มันเปิดไม่ติดแล้ว แบตมันพังไปแล้ว action ในการจับถือเนี่ยถือว่าดีมากเลย เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะ เอาใบออกก่อนนะ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัม ก่อนหน้านี้ก่อนจะรีวิวเนี่ยผมก็ใช้มาพักหนึ่งแล้วนะ ก็ได้นานนะครับ ชาร์จเต็มเนี่ยใช้กันไปเยอะแยะเลยตกไปขีดเดียวไม่ได้เปลืองแบตไม่ได้อะไรมากมายอย่างที่คิดได้แบตที่มีความจุมาให้มากพอสมควร ที่ผมชอบเอามาใช้เนี่ยก็คือเอามาใช้ในการ แต่งนะครับ โดยการใช้ไอ้ล้อกระดาษทรายเนี่ยใช้ประจำเลย แต่งเครื่องมือที่ผมใช้งาน อย่างเช่นเวลามีไขควงปลายมันเยินๆแล้วอะไรพวกนี้นะ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิด ตัวใหญ่ให้มันเออกระเลิกให้มันวุ่นวายอย่างอันนี้นะครับ ปลายมันเสียมาแล้ว เดี๋ยวลองดู ถ้าต้องการทิศทางของการหมุน ให้ไปอีกทิศทางหนึ่งตอนนี้มันหมุนมาทางนี้หมุนเข้าหาตัวเราต้องการให้หมุนออกก็ต้องกลับมาทางนี้แค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้แป๊บเดียว ใช้ได้ต่อ เวลาเจียอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กไฮคาร์บอนแบบนี้อย่าให้ความร้อนสูงอย่าไปกดจนกระทั่งมันเป็นประกายไฟตลอดเวลาหรือให้เหล็กเนี่ยมันแดงเลยมันทำให้คุณสมบัติความแข็งของโลหะมันจะเปลี่ยนไปเคล็ดลับอีกนิดนึงนะสำหรับการใส่ล้อกระดาษทรายตัวจับเขาเนี่ยจะเป็นแท่งแบบนี้จะเป็นยางคล้ายๆยางซิลิโคนซึ่งมีความฝืดความหนืดในตัวเองอย่างเงี้ยแล้วก็มีน็อตบนหัวเนี่ยน็อตตัวนี้เวลาเราไขเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไปกดทำให้ซิลิโคนสีดำตัวนี้เขาอ้วนขึ้นมานิดนึงเขาบวมขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวผมใส่ไว้หลวมๆก่อนนะท่อเนี่ยมันก็จะเล็กลงมานิดนึง diameter มันจะเล็กลงมาแต่พอเราใส่กระดาษทรายเข้าไปแล้วมันก็จะฝืดในตัวของมันเองอยู่ระดับหนึ่งแล้วล่ะ ถ้าเผื่อใช้งานที่ไม่หนักอะไรก็ใช้ได้เลยแต่มันจะดึงมันจะหลุดออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยถ้าเราต้องการล็อกให้มันแน่นเราก็ไขตัวนี้ลงไปไอ้เจ้าแหวนเหล็กตัวนี้เขาจะไปดันให้ซิลิโคนตัวนี้ขยายตัวออกมาด้านข้างเขาจะมาดันกับไอ้ด้านในของกระดาษทรายเนี่ย ทำให้ดึงไม่ออกแน่นมากเลยฮะจะดึงยังไงก็ดึงไม่ออกวิธีจะดึงให้ออกง่ายๆก็คลายตัวนี้คลายพอหลวมๆนิดนึงอย่างนี้ แท่งซิลิโคนเขาก็จะกลับคืนรูปเข้ามาสู่สภาพปกติ แล้วก็จะดึงออกง่ายๆแบบนี้เลยมีมาให้สิบอันมีเบอร์เดียวเลยไม่มีเบอร์อื่นเลยต้องการละเอียดกว่านี้ก็ซื้อได้ งานขัดงานตัดอะไรพวกนี้นะแนะนำให้ใส่นะสำหรับกาดตัวนี้มีประโยชน์นะช่วยได้ไขแน่นดีแล้วแล้วก็ เจียด้วยตัวนี้ก็ได้ง่ายๆแบบนี้เลย แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแหลมเหมือนเดิมเลย แหลมดีกว่าเดิมด้วยเพราะเดิมผมใช้ตะไบแต่งเอาไว้เฉยๆตัวนี้ นะลองเทียบดูนะสองข้างนะข้างนี้ ของเดิมที่มันปลายมันหักไปแล้วมันบิ่นไปแล้วครับอันนี้ที่เราเจียขึ้นมาใหม่ สวยงามเลยนะ ใบหนึ่งก็ใช้ได้นานพอเริ่มจะหมดความสากของกระดาษทรายแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งเก็บไว้สำหรับขัดงานที่มันต้องการความละเอียดละเอียดมากกว่านี้ก็ยังใช้ได้อีกยกตัวอย่างจากเคสที่ผมใช้งานอยู่ประจำเนี่ยเพราะว่ามันก็หักประจำแล้วครับถึงแม้อุปกรณ์พวกดอกอะไรพวกนี้จะแถมมาให้ไม่ได้เยอะอะไรนะตามสเปคเขาบอกว่าหกสิบเจ็ดชิ้นแต่เขาให้ของดีมานะมีคุณภาพเลยพวกดอกกัดดอกซ้อร่องหรือแม้แต่ดอกสว่านเนี่ยเป็นงานที่คุณภาพดีเลยโดยรวมแล้วถือว่าเป็นตัวที่จับถนัดน่าใช้และเป็นแบรนด์ที่ได้มาตรฐานทำชื่อเสียงมาพอสมควรแล้วเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจสำหรับ Power Tool แล้วเขามีหลายอย่างนะครับไม่ได้มีแค่ตัวนี้มีโอ้เยอะแยะมากมายเลยแบตเตอรี่ถึงแม้จะเป็น built-in ถึงแม้จะเป็น internal แต่ว่ายุคนี้สมัยนี้การเปลี่ยนแบตเตอรี่พวกนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากท่านที่มีเครื่องมือประเภทนี้แล้วเนี่ยพวกไขควงพวกอะไรที่มาไขเปิดไม่ได้ยากเย็นอะไรในการเปลี่ยนแบตเตอรี่การทำงานวิวของคุณภาพคุณภาพการผลิตวัสดุศูนย์ center ทำได้ดีเกินกว่าที่คิดไว้เยอะเลยขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ